ราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีสุขสุขคนเด้อไม่เห็นโฮเมียงพี่น้องเอ้ยเห็นโฮเมียงกินกับน้องสาวเมืองเมื่อนี่เป็นอะไรพี่น้องไงพ่อะอันร่่าย้อันไหนวะอันไหนสบายดีปะโล่สาวสีเมืองพี่น้องเอ้ยอ๋อเอาลืมแล้ว สบายดีปารุงสบายดีปารุงสบายดุงโอ้ยมีถือหัวเป็นกระสังอ๋ออะสายแน่อะสบายดีแน่ผู้เปล่าพี่น้องชื่อว่าพี่น้องสบายดีปารุงเห็นเขามียอย่างพี่น้องเอ้ยยังกูเมืองนี่นะบอกกูเป็นไรมักอยู่เนาะเก่งยังพี่น้องเอ้ยบอกกูเป็นแล้วก็มาั่อแบบนี้อันนี่เขาห่อให้เจ้านี่ของแขนในนี่นะ ซีมดูซีมรสชาติน,นี่ด้น้ำกินนี่นะซีมเลยซีมเลยรสชาติเป็นยังไงมากินน้ำกันได้พี่นอ้นอ,องกินหมอเหมือนตอนทำน้ำกันพี่น้องเลยตรงไก่ล้วกะัส่วไก่พี่น้องกินไรแน่อยู่พี่น้องมายองมาแยงอยู่บาทนี่ชามีกับห่อเอาซีมซีมซีมจัโลดจําโลด กัดกวกกวปันกัดได้พวกแขวเล็เป็นยังไงบ้างจ๊ะอร่อยอร่อยอยู่เห็นว่ะเบากาแสพี่น้อยเอาก่กินอ่ะฮะกินโลดกินโรด เอาไก่กินหอมเมียงดีบครั้งแรกเป็นอะไรเยี่ยมในแม่แหละเยี่ยมครั้งแรกพี่น้นงนเอ,อ้ันเนอะทางว่าทางว่าอ้าวเขากินดิบเลยวันนี้โอ้ยอย่างงวูว่ เนี้ยวายปากเนี้ยบวยปากฮะไทยแม่ <c oughs> เอาอันนั้นทำไมวาซื้อไม่ให้อันนี้ก็ได้เอามันมีแต่สองอันมีอันหน่อยกับอันซันนี่เอาอันนี้แหละมันจึงห่อหุ่มใบเมี <c oughs> มยงพี่นอ้องเอ้ยอยู่ทางไทยด้วยทางลาวเนะาะแพากกันที่หม้อห่อเมียงแบบนี้แล้วพี่นอ้อง เว้ยมากินข่าวเด้อยเออหน่อยเด้อยยังไงเออหนีเถื่อนเลยยืนยันตัวก่อนขึ้นโบนิสุยู่เฮื่อันมาทำทำอยู่เฮื่อนทำอยู่โบไก่ทำอยู่เม่นบ่เอบยู่แล้วอยู่ยังคอยเห็นมันอยู่เห็นอยู่เสียงดังเลยพี่น้องเลยขอโทษขออภัยน้ำเด้อมากินน้ำกันแสบๆสบเลยพี่น้องโอ้จะหนีกระเฮ็ดพี่น้องเลยเจ้าให้บ้านคอ เอาไปเหตุยังไงน่ะโอ้โหกลัวมันสิบอกนะขอยกิน้ำไมันสิบอกเป็นยังบอกว่ามันมาคือกันดำเอือโอ้ยอย่าไปเห็ดทุ่งเจ้ามันดำเอือหอยู่ในนี่น่ะกูเหเนาะโอ้ยพี่น้องเลยอะไรใส่ะเเขาผาเสี่กับห่อเป็นพี่น้องเอ้ยนั่นเมี่กับอันเมี่คือบัวไซพัก์สิลูกบัวมากพักเมี่บัวมากพักพี่น้องเอ้ยห่อในซัมมี่ใบเหนียวพี่น้องเอ้ยน่าจะเป็นขค้งเบียดพี่น้องเอ้ยใบเหนียว กีนข้าเจ้าเห็ดเมียงดิบแล้วก็เมียงซุปพี่น้องกินน้ำกันได้ป่าลุงว่าบอกินดอกเอาไปให้มาเลยน้ำจิ้มพี่น้องก็ว่าจำซ้าำเอาไปให้มาเลยเราจะเอาก็กินเลยแล้วนะจ้ำกินเลยลูกเอาอีกบ่เพชรเลยเผ็ดแล้วก็จะจำลายก็เพราะเธอสิขืนแล้วตั้งน้อยนี่แสบพี่น้องเอ้ย คนมีหอเนี่ยเราบ่เคยกินให้แม่อีมี่ธรรมดามรักพี่ชายกันแหละทักสีมาถ้ากลาวน้ำแล้วเมื่อยเมื่อยน้องสาวให้เลยพี่น้องเอ้ยมาสาวมาสาน้องสาวคนสวยคนงามเที่ยวหอยทานกับเที่ยวหอยบนเที่ยวหอยบนเมื่อยเที่ยงแล้วแล้วก็เมื่อยได้เลยก็มา เองเอ้ยบอยากงามไปได้ด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้ออาเจ้าโอมโอมโอกินข้าวโอมไม่ใส่ปันข้าวสพอนกันบ่อ่าากาดสบายดีพี่น้องเพีนึเด้อที่สดีเนาะ

โอเคเดี๋ยวมาดิรีบมาดิเรา <laughs> <Okay, laughs> <you're not gonna. laughs>

้าห่อไ้อีได้เฮ้ยเห่อไปพูนห่อไปพูดเน่กว่าห่อ่เก่างามบอกบอเอาไป่เก่นี่งามเนาะเอาไปไรูปฟต้นห้เคนเกน้มเก๊าโน้มาไรน้มอไนี่บอออให้ไ็อ่ใส่ัก่ไ พก้าน่ะฝันเอาข่อยเอาเอาเข็ดลิมีแต่เสมองและหนังกินดิซื่ออยู่มาเบิ่งนวิธีการเ็ดด้นนแม่งแม่เอาตอนอื่นจุ่มแงลงไปนังตอนอือนจุ่มแลงไปนังก่อนด้านนอกก่อนานอกแล้วก็ีกลงแล้วมันนุ่ม ออนลไม่มีใส so. ่เป sí, ็นนิ่งอ่อนลงอ่โอับปสัยอ่้นใส่เป็นกันจะใส่พอนะใส่เป็นอ่อนใส่เป็นนักบอลพักเบย์ใส่พักบอลโอเค ใสอไปใส่พักกะลัมใส่พักเหน่อยักกะลม่งอ่อนลูกตั้งหอิ๋วไปกินกบบตอนหอเลยแต่ก็ตลยใส่ไข่เค็กับซุกซึ้งแใส่ข้าปุ้นน้อใส่ข้าวปุ้นแต่ก็ใส่หน้มบ์เมืองลอยหัวใหา่อร่อยเหนื่อยนั่งยัั

เอา,าบีก็ไมีกินแต่ขวดเอาควไม่อยากกินเอ้ยอย่ากินอแซ่บเปี้ยวฉันไม่ให้เธอกินหรอกบึงถูกว่าในตอนข้าวงติ้งแถวติ้งแถวติ้งแถวไคร่าเนี่ยอ,นนนอนันเดอร์ันนี้เดส้งหอมใ่เด้่รูปแม่ยห้ เ่าคือโดนน้ำมันไม่ยั้งไมแม้ผมนีอฟยังมได้บก็ตบอ่เอฟเตกินไหวงสวยเลยเลมันบางแล้วมันคำแล้วมันไม่บื่อัปิดปากเลิดแก้มเ แบ่งแบงเอาว่าแบ่งสีมูนพี่ไม่เอาไม่พี่ไม่ตัดเลยเ่เาอกสมูน้องมันกินถอดมู่งเพื่อนกันวังตรงตลาดนะกินปลาไหลอปลอิ่มเลยพี่น้องเอ้ ยกินบ่อสุภาพก่ะขอโทรทอไทยน้ำเด้มมากการกินพี่น้องอช่องอันเลยคือว่าซิเน็นแหมะระบาดเนี่ยววคกูซิไปหาขัวข้าพัดอีกสักว่าางไหนเี่อยากได้ขัข้าวพดอยกินบแล้วหอะูกขาีกินขขาวอยู่นี่พี่น้องเลย ตุ่มไก่จางเจลลวอยู่สีไซปูอกใ้ไซรตมีแหมว่ะตัดมันไกลบุ๊มันเพื่อนหลอเพื่อนลสนยุเาปานดไหนมันะไใส่สงซาปาเสง่างงามก็าทบอยู่เพื่อนลอกซปาเดเอออดเขาพ่ยด้พี่น้องเลยอิ่มไรพี่น้องเย ไปงีงเงียนมืออื่นลูกมือไอยากไปงีงเงียนมือไอยากไปงีงเงียนคือกระเทยเห็นตอนงี้ยกระเทยไปงีงเงียนมืออือหนวกป้องหาแล้วป้าคือหอวกป้องหายพี่น้องเอ้ยเออมานั่งกินข้าวเด็เดี๋ยวมาโซนเออมานั่งกินข้าวคนงามพี่น้องเอ้ยเห็นนะไะก็งามต้องทำยังไงอ่ะ เอาเลยพี่น้องคลิปนี้กับซีเรียลคอสชกย่ยงเท่านี้เนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อก่นอนอื่นกับก่อนสุดท้า,าออยนเ,นขขนเนาะกับพี่น้องอยู่ดีมีแหงเด้อกันสุขสุขคนเนาะกาดสบายดีพอพอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง